เข้าเรื่องเลยนะคะ
ค่ะเรื่องอะไรเหรอตื่นเต้นจังเลย
เฮ้ยเอาเลยเอาแล้ว
เรามีอะไรหรือเปล่าล่ะเรามีอะไรให้สารภาพก่อนจะ
มีอะไร
ให้สารภาพก่อน
ได้
ให้สารภาพก่อนเรื่องในใจก่อนเรื่องในใจก่อน
ให้พูดก่อนเออให้พูดก่อน
อยากรู้เหมือนกันว่าอะไร
เออ
ไม่มีอะไร มีอะไรไหม
อ่าเริ่มเลยหลายคนจับจิ้นกับหลานพี่น็อต
โอ้
ใช่
เออกลับไปออกกำลังกายตอนเช้า
โอ้ อ๋อก็คือไปยิมเป็นคนที่เจอบ่อยมากค่ะเพราะว่าไปยิมแล้วก็คือไปเวลาเดียวกันเจอทีละสองสามวันอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นเพื่อนกันค่ะ
อืม ยังไม่ได้ถามเป็นเพื่อนกันเลย
อ๋อ ตัดตัดก่อนเป็นเพื่อนกัน
เออถ้าหลายคนรู้สึกว่าไปยิมกันตอนเช้าแบบว่าเช้ามากเจ็ดโมงแปดโมง
อุ้ยไม่ไม่ไม่สิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงนู่นเลยค่ะ
เออ
ใช่แต่ก็คือเจอบ่อยมากเป็นเพื่อนกันแบบเป็นปีแล้วค่ะ
อืม แล้วเป็นไงรู้สึกไงหลายคนจับจิ้นกันว่านี่แหละ
พอมีเรื่องปุ๊บหนูก็ส่งไปให้แล้วบอกว่าเออเพื่อน เกิดอะไรขึ้นเนาะไม่มีอะไรหรอกเนาะ
อ่ะ
ไม่มีอะไรใช่
แสดงว่าส่ง
คุยกันส่งให้ดูเลย
ส่ง เขาว่ายังไงบ้างเขา
อ่าอ่า
ส่ง
ว่ายังไงบ้างฮะ
เขาก็หัวเราะแล้วก็ไม่มีอะไร
เออ
คนคนคนเชียร์เขาแบบว่าเคมีมันได้อย่างนี้หรือเปล่าคะเขาเลยเชียร์
<laughs> เป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะเป็นเพื่อนกันจริง
เออปันปันปันรู้สึกไงว่าเคมีมันได้หลายคนบอกว่าอืมมันดูแบบ
ๆอันนั้นพี่เห็นในวิดีโอกับพี่ต้องดูพวกหนูชีวิตจริง
ทำไมอ่ะแก๊ง
หรอ
ก็คือเป็นเพื่อนแบบก็คือเป็นเพื่อนกันแบบ
เราสี่คนห้าคนเป็นเป็นยังไง
yo bro เลยอะ
ลุยลุยอ่า
อ่า
ใช่เป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะ
แล้วตอนที่มันเป็นข่าวอะส่งไปให้เขาดูโอนเขาว่ายังไงบ้าง
ก็หัวเราะมาแล้วก็เออไม่มีอะไรหรอก
เออมันเก่งไหมครั้งต่อไปที่ต้องไปเจอกันสิบโมงสิบเอ็ดโมงต้องปั่นจักรยานด้วยกันอีก
ไม่เก่งเลยค่ะก็เจอวันต่อไปก็เจอแล้วก็เอ๊ะเหมือนเดิม
ปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนเดิม
ไม่ได้มีสเปซแบบว่าพอเป็นข่าวแล้วอุ๊ย
เอาจะถามว่ารุนขึ้นไหมหรอ
<laughs> ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เออหรือว่าเราไม่โสดแล้ว
อุ้ยอันนี้แรง
ไม่อันนี้ไม่แรงมากเลย
โสดค่ะโสด
แต่ปันปันอะช็อตพี่มากกว่า
ประเด็นเปลี่ยนเลยนะ
พี่ก็พี่ก็ถามไป pattern แต่ปันปันช็อตพี่กลับมาพี่ก็ มันคือ
โสดค่ะโสดยังไม่ได้มีใครค่ะใช่อยู่อยู่อย่างนี้เรื่อยๆค่ะ
เออ
เรื่องจริงหรือข่าวลือ
แสดงว่าวาเลนไทน์นี้ก็ไม่ได้มี
ยังไม่ได้มี plan อะไรแต่ว่าก็อาจจะไปกินข้าวกับเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างงี้ใดๆหรือว่าจะดูโพสต์รูปดอกไม้ลงก็
เออก็อีกเรื่องเนาะ
อันนี้แจ้งให้ทราบกันเหรอ
ก็เดี๋ยวว่ากัน ก็เดี๋ยวว่ากันเป็นเรื่องของครั้งต่อไป
วันวาเลนไทน์ไม่มีหรือว่าไม่ว่าง
วันต่อไปทำงาน
อ่า
วาเลนไทน์ก็ทำงานก็จะไม่ออกไปไหนดึก
มันอยู่ใน โซเชียลนะ
ก็หนูบอกแล้วไงคะถ้าหนูลงรูปดอกไม้ก็
อ่ะมีคนคุยคุยไหมครับพี่ปัน
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
คนที่จะส่งดอกไม้ก็คือคนที่เราคุย
มั้งค่ะมั้ง ถ้ารู้ตัวก็ต้องส่งค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามแล้วประโยคยอดฮิตวาเลนไทน์นี้ปันปันเหงาไหม
ไม่เหงาค่ะไม่เหงาเพื่อนเราเยอะ
เอ้ย อ่า
ถึงเราจะไม่มีใครเราก็มีเพื่อน
เน้นเป็นเพื่อนเนาะ
พ่อแม่ก็อยู่
เพื่อนเพื่อนให้ดอกไม้เราได้ไหมครับพี่ปัน
ว่า ได้ค่ะไม่ติดเลย ส่งมาได้เลยค่ะทักมาได้เลยเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้
วันนี้เป็นเพื่อนวันหน้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
โอ๊ยนี่
ไม่
แต่ละคน
วันนี้ไม่วันนี้เป็นเพื่อนพรุ่งนี้เป็นอะไรดีกว่า
ชงมาก เพื่อนเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนใหญ่เพื่อนเราในวงการหรือนอกวงการ
นอกค่ะนอก
นอก
ถามแบบ pattern มีคนเข้ามาจีบเยอะไหมอ่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
อ่ะ
น้อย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 แทบไม่มีเลย
ทำไมอ่ะ
เขาจะกลัวมั้ง
เพราะ
อืม
หน้าเราดุ
ว่านานๆทีไม่ นานๆทีเราจะโสดไงเพราะเราคบมาค่อนข้างนานแต่อันนี้นานๆที
นี่ก็ โสดมานานอยู่นะคะนานแล้วนะคะ
เออ
จะจะปีนึงแล้วนะคะ
เออ
เหงาไหมครับพี่โสด
ก็มันก็มันก็มีช่วงแบบเหงาเหงายมยมบ้างแต่ว่าเราโชคดีเราเพื่อนเยอะ เราก็คือแบบไปนู่นไปนี่ก็คือทำให้ตัวเองแบบ
อืม
activity เยอะก็จะไม่เหงามาก
อ๋อแสดงว่ากิจกรรมจะส่วนใหญ่จะอยู่กับเพื่อนเลย
ใช่ค่ะค่อนข้างเป็นคนกิจกรรมเยอะแน่นอยู่
อืมยืนยันอีกทีวาเลนไทน์นี้เราเหงาไหมคะ
ไม่เหงาบอกเราไม่เหงา
แต่ถ้ามีดอกไม้
ไม่ติดก็จะลงโซเชียลให้ทุกคนเห็นค่ะถ้ามี
ต้องระบุไหมว่าชอบดอกไม้อะไรคนทางบ้านที่ดูหรือคนที่ชื่นชอบเราก็จะได้ส่งไปถูก
เออกว้างๆก่อน
อะไรก็ได้ส่งมาเถอะค่ะ ไม่ติดเลยค่ะไม่เลือกเยอะเราง่าย
แสดง แสดงว่ามันต้องแบบเป็นคนที่สนิทแล้วก็สำคัญมากเขาถึงว่าต้องส่งไป
คนที่ส่งดอกไม้เหรอ
ต้องรู้ที่อยู่อะเนาะ
ๆทักมาได้เดี๋ยวส่งที่อยู่ให้ค่ะไม่ยากไม่ยากไม่ยากเลยค่ะ
เออ ระวังวิชาชีพนะครับ
เออ
ทักเงินทักไม่ได้อย่างเงี้ยต้อง
ผมพักไม่ได้บอกเลยพักไม่ได้
เออถูกต้อง
ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว
ส่วนตัวแล้วอ่ะส่วนตัวอ่ะแล้วก็เป็นคนที่สนิทระดับหนึ่งเนาะ
ระดับหนึ่งค่ะ
เออ
ไปกันใหญ่แล้วค่ะวงนี้นะคะ
อ่ายืนยันว่าวาเลนไทน์เจอกัน
เจอกันเจอดอกไม้แน่ค่ะ
โอเคค่ะ
เอาปันปันพี่ขออนุญาตถามหน่อย
ค่ะ
กับกับพี่ดิวได้ติดตาม ความเคลื่อนไหวของพี่เขาเออ
ข่าว อ๋อเห็นเห็นแต่ว่าหนูไม่ได้ไม่ได้คุยกับพี่ดิวส่วนตัว
อ๋อ
เลยแต่ว่าก็คือได้ยินแบบคนพูดถึงอ่านในข่าวเฉยๆเลยใช่ไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าได้มีโอกาสได้พบได้เจอกับพี่เขาบ้างไหมก่อนหน้านี้
อุ้ยไม่ไม่ได้เจอนานมากตั้งแต่ตอนแต่งงานนู่นเลยที่เจอล่าสุดเลยใช่
ตกใจกับข่าวไหมคะ
ตกใจก็คือเห็นค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้อ่านละเอียดขนาดนั้นนะแต่ว่าก็คือเห็นแบบคนพูดเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเป็นกำลังใจให้
กับ กับความสนิทสนมเรายังสนิทสนมกันอยู่เหมือนเดิมไหมอ่ะ
<laughs> อะไรนะคะ
ยังสนิทสนมกับเขาอยู่เหมือนเดิมไหม
ก็คือถ้าเจอถ้าได้เจอถ้าได้คุยก็ให้กำลังใจค่ะแต่ว่า
อืม
ไม่ได้เจอเลยไม่ได้คุยคงไม่ได้ทักอะไรไป
อืม จากการที่อ่านข่าวมามีการนั่นนู่นนี่แล้วก็โยงไปถึงเราที่สัมผัสได้ไม่มีการกระทำแบบนี้ที่เราเห็นเลย
ใช่ อืม
เรารู้สึกไหมเออ
ใช่ไหมคะ
คือตัวหนูว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจอเรื่องนี้กับตัวหรือไม่ได้อะไรเราก็เลยไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นที่เป็นเหมือนที่เขาพูดไหมใช่ไหมคะ
ไม่รู้เลยหนูเห็นแต่ในข่าวเหมือนกันใช่ค่ะไม่ได้ถามเลยคนรอบๆตัวก็เออเห็นแต่ในข่าว ใช่
แต่ในในในเขาเรียกว่าในก่อนหน้านี้แบบว่าความเขาเรียกความการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้มันมีปัญมันมีมันมีโอกาสเป็นปัญหาแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูไม่ได้สนิทหนูเห็นพี่ดิวตามข่าวตามอะไรอย่างงี้ไงใช่ไหมคะแต่ว่าหนูไม่ได้สนิทกับพี่เขาไม่ได้ไป hang out อะไรเราก็เลยจะไม่รู้ชีวิตส่วนตัวเขาเลยใช่
ก็คือไม่ได้เจอกันตั้งแต่แต่งงานแล้วนู่นเนาะ
ใช่ค่ะแต่ก็คือเป็นกำลังใจให้ใช่
ก็เป็นห่วงเนาะพี่ปัน
ใช่ก็ขอให้ขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีค่ะ
อืมโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปันปันดอกไม้วาเลนไทน์
ซ้อมไหม
ช่อแรกเลยนะคะเนี่ยดอกแรกเลย แต่ว่าถ้าเกิดส่งมาจริงขอเยอะ